สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยพามาดูขนมนะคะของร้านนี้เลย สองก้อนนี้นะคะ ขนมอะไรนะเขาเรียกเค้กฝอยทองนะคะ สองชิ้นนี้นะคะ160 บาทนะคะ160 บาท แล้วก็เดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ขนมเขาจะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี้เขาจะขายอยู่เท่าไหร่นะ พวกหม้อแกงพวกอะไรอย่างเงี้ย3 ถาด100ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นถาดใหญ่ๆนะเป็นถาด สังกะสีใหญ่ๆ แล้วก็น่าทานมากๆ เดี๋ยวนี้นะคะ เหลือแค่นี้นะคะ แยกเป็น ชิ้นนะ อันนี้60 บาท บางนิดเดียวนะคะ บางนิดเดียว เดี๋ยวก่อนนะ ตัวกล่องนะคะ ความหนาไม่ถึงนิ้วนะคะ60 บาท พี่อ้อยถ่ายใกล้เนาะ ก็เลยดูเหมือนชิ้นใหญ่นะคะ ที่จริงไม่ใหญ่นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ได้ผ่านมาแถวนี้เนาะ ก็จะรู้นะคะว่าเดี๋ยวนี้ ของทุกอย่างแพง <laughs> แพงหมดนะคะ แต่ของเขาก็น่าจะอร่อยอยู่เนาะ พี่อ้อยยังไม่ได้ชิมนะคะ ตรงเนี้ย ก็จะทานไม่ได้เยอะนะคะ ก็ จะแบ่งทานทีละนิดทีละนิดเท่านั้นเอง เพราะว่าเขาน่าจะหวานอยู่ มีอีกอันนึง อันนี้เหมือนจะดูกล่องใหญ่แต่ไม่ใหญ่นะคะ ความหนาคือเท่ากันเนาะ เพราะว่าตัวฝาเขานะคะทำเป็นฝาแบบนี้นะคะ เขาก็เลยดูเหมือนกับกล่องจะใหญ่แต่ไม่ใหญ่นะคะ คือเท่ากันเนาะ ตรงนี้ก็ราคา60 บาทเหมือนกันนะคะ ขนมชั้นใบเตยนะคะ เมื่อวานนี้พี่อ้อยไปเห็นขนมอยู่ตัวหนึ่งแล้วเป็นของที่เราชอบเนาะ เราชอบทานมากๆ ถ้ามาแถวนี้นะ จะไปแถวหัวหิน แถวปรานบุรี แถวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะมีขนมตาลที่เขาห่อด้วยกลวยใบตาลนะคะ พี่อ้อยยังไม่เจอนะ มาเที่ยวนี้ยังไม่เห็นเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเรามาถึงที่นี่เย็นแล้วเนาะ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่า นั่นคือของเขาทำอร่อยมากๆนะคะ แต่ของที่นี่เขาก็มีขายนะคะ เขาขาย เขาใส่กล่องละ6ชิ้นนะคะ เขาขาย120 บาทนะคะ แต่พี่อ้อยก็ไม่ได้เอามาเนาะ เพราะว่า เขาจะเป็นขนมตาลเป็นชิ้นเป็นถ้วยตะไลธรรมดาที่เท่าถ้วยขนมถ้วยแบบนั้นนะคะ เขาใส่6ชิ้น120เนาะ พี่อ้อยก็เลยไม่ ได้หยิบมานะคะ แค่นี้ก็ น่าจะหลายวันอยู่แล้วนะคะทาน อันนี้ของลูกชายนะคะ เค้กฝอยทอง ธรรมดาถ้าผ่านมาจะเจอหลายๆเจ้าเนาะจะมีแม่กิมไลกิมลังกิมอะไรต่อกิมอะไร เมื่อวานนี้เจออยู่กิมเดียวค่ะ คือแม่กิมลังเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องของพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ